อ่ะสวัสดีนะครับผมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วกับทีเด็ดเฮีย Mawin ทางช่องทาง YouTube กับรายการทีเด็ดบอลเต็งวันละตัวนะครับนะวันนี้มันเป็นวันเสาร์วันษานะมีบอล5ลีกใหญ่ยุโรปเตะกันเยอะมากๆเนาะเดี๋ยวขอสรุปของเมื่อวานก่อนแล้วกันของเมื่อวานเราให้ต่อสตุตการ์ดไปเนาะก็เข้ากันไปเต็มๆสำหรับของเมื่อวานเนาะส่วนของวันนี้วันที่ 23 ประจำเดือนกันยายนนี้ เราจะไปกันที่คู่ไหนไปกันที่คู่ระหว่างเบอร์ลี่เนาะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะบอลคู่นี้เตะกันคู่สุดท้ายของสัปดาห์นี้เลยก็ว่าได้ในพรีเมียร์ลีกเนาะเตะกันเวลาตี 2ตรงตามเวลาประเทศไทยเนาะส่วนราคาเดี๋ยวเราไปดูราคากันสักนิดหนึ่ง ราคาของคู่นี้เป็นทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างปีศาจแดงของเอริกเทนฮากที่ต่อในราคาครึ่งควบลูกนะราคาแรกในวันนี้เปิดมาที่ทางฝั่งแมนยูต่อในราคา1ลูกเนาะแต่ราคาปัจจุบันไหลลงมาเหลือที่ครึ่งควบลูกเป็นที่เรียบร้อยเนาะส่วนสูงต่ำเปิดมาที่ราคา3ลูกส่วนผลงานนะผลงานทางฝั่งแมนยูกับเบอร์ลี่เคยเจอกันมาทั้งหมด10เกมนะแมนยูชนะไปได้ถึง7เกมจาก10เกมที่เจอกันและเบอร์ลี่ชนะไปได้แค่เกมเดียวเท่านั้นต้องย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาล 2020 นู่นเลยนะที่เบอร์ลี่สามารถเอาชนะปีศาจแดงได้เนาะเรียกได้ว่าตลอด5เกมหลังสุดมันเนี่ยเป็นฝ่ายปีศาจแดงที่ทำได้ดีกว่ามาโดยตลอดเนาะส่วนผลงานนะผลงานของทางฝั่งเบอร์ลี่ในฤดูกาลนี้ในพรีเมียร์ลีก4เกมเบอร์ลี่ยังไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยแพ้ไปถึง3เกมนะและเสมอ1เกมคือเกมล่าสุดเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะลูกทีมของแวงซองกอมปานีเนาะส่วนผลงานในบ้านของเบอร์ลี่ในบ้าน3เกมหลังสุดแพ้3เกมติดในพรีเมียร์ลีกนะ3เกมในบ้านล่าสุดในพรีเมียร์ลีกเบอร์ลี่แพ้ไป3เกมติดเนาะส่วนผลงานยูไนเต็ดผลงานช่วงหลังวันนี้ก็กระท่อนกระแท่นกันเช่นกันนะไม่ชนะใครมา4เกมติดแล้วรวมทุกรายการสำหรับยูไนเต็ดเนาะ เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันสักนิดหนึ่งนะยูไนเต็ดตอนนี้พรีเมียร์ลีกเตะไปแล้วทั้งหมด5เกมสำหรับยูไนเต็ดเนาะชนะไป2แพ้ไป3เนาะส่วนเกมล่าสุดยูไนเต็ดบุกไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกแพ้ไป 4-3 ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนาะส่วนผลงานเกมเยือนของยูไนเต็ดเกมเยือนยูไนเต็ดเรียกได้ว่า จำเย่มากๆแพ้มา3เกมติดแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์แพ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลแพ้บาเยิร์นมิวนิกแพ้มา3เกมติดเลยก็ว่าได้นะส่วนเราไปดูประตูกันสักนิดหนึ่งนะประตูตอนนี้ยูไนเต็ดเตะไป5เกมยิงได้6ประตูเสียไปถึง10ประตูนะส่วนทางฝั่งเบอร์ลี่ เตะไป4เกมเสียยิงได้4ประตูเสียไปถึง12ประตูตอนนี้ยูไนเต็ดรั้งอันดับที่13ส่วนเบอร์ลี่รั้งอันดับที่19เนาะส่วนด้านความพร้อมนะด้านความพร้อมในวันนี้ของทางฝั่งเจ้าถิ่นเบอร์ลี่ของกุนซือแวงซองกอมปานีนะเพิ่งจะบุกเจ้ากับฟอเรสต์ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามจะไร้เงาทางฝั่งลีดฟอสเตอร์วงหอกตัวเก่งที่ติดโทษแบนยาวมา3นัดเนาะเช่นเดียวกับไมเคิลโอบาเฟมี่ดาโก้ชูลินอฟฮามาสเอ็กดันนะเหล่าบรรดาแข้งที่เจ็บค้างสต็อกยังหายไม่ดีเนาะเกมนี้คาดว่ากุนซืออย่างแวงซองกอมปานี เตรียมวางหมากมาในระบบ 4-2-3-1 นะ11ตัวจริงเดี๋ยวเราไปพูดกันนอกส่วนความพร้อมของทางฝั่งผู้เยือนอย่างปีศาจแดงของกุนซือเอริกเทนฮากนะเพิ่งจะบุกไปพ่ายกับบาเยิร์นมิวนิกในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะก็ไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากอามัดเดียโลไทเลมาลาเซีย ลูกชอ อารอนวิสกาทอมฮีตันนั่นเหล่าบรรดาแข้งที่ยังเจ็บค้างสต็อกอยู่ ส่วนคอบบี้ไมนู เมสันเมาส์นะและก็อัมราบัตก็ซ้อมเดี่ยวได้กันหมดแล้วนอกเกมนี้คาดว่าเมสันเมาส์กับอัมราบัตน่าจะมีชื่อเป็นตัวสำรองเนาะ11ตัวจริงเดี๋ยวเราไปดูกัน เกมนี้ลูกทีมของแวงซองกอมบานีมาในระบบ 4-2-3-1 เนาะผู้รักษาประตูไปทางแท็ฟฟอร์ดแบ็กซ้ายจะเป็นทางเทเลอร์แบ็กขวาจะเป็นทางโรเบิร์ตเซนเตอร์แบ็ก2ตัวจะเป็นอันดักฮิลยืนคู่กับเบเยอร์นะส่วนกลางรับ2ตัวจะเป็นเบลดยืนคู่กับคาร์แรนส่วนสามประสานในเลนหน้าปีกซ้ายจะเป็นโคโลโอโซ แล้วก็ปีกขวาจะเป็นทางกุสมุนซันนะเพย์เมเกอร์จะเป็นทางบราวฮิลหน้าเป้าจะเป็นทางอัมดูนี่นะเรียกได้ว่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วในแชมเปี้ยนชิพเนี่ยเบอร์ลี่ทำผลงานได้ดีทีเดียวนะได้แชมป์มาด้วยในแชมเปี้ยนชิพเมื่อฤดูกาลที่แล้วสำหรับลูกทีมของแมงซองกอมพานีนะส่วนทางฝั่งยูไนเต็ดเกมนี้มีใครลงบ้างนะเกมนี้คาดว่าเอริกเทนฮากจัดทัพมาในระบบ 4-2-3-1 น้องผู้รักษาประตูจะเป็นทางอังเดรโอนาน่านะแบ็คขวาจะเป็นทางเดียโก้ดาโลแบ็คซ้ายเกมนี้น่าจะเป็นเลกิลอน 100% เซนเตอร์แบ็ก2ตัวเกมนี้น่าจะกลับมาคู่เซนเตอร์เดิมก็คือวารานกับมาร์ติเนสน้องส่วนกลางรับ2ตัวเกมนี้น่าจะใช้กาเซมิโร่ กับอีริกเซนนะไม่แน่นะช่วงครึ่งหลังเนี่ยผมมองว่าอัมราบัตน่าจะได้เป็นตัวสำรองมากกว่าเนาะอาจจะให้เอริกเซนลงมาก่อนนะเราใช้เอริกเซนไปก่อนแล้วกันกาเซมิโร่กับเอริกเซนนะถ้าไม่ใช่เอริกเซนก็น่าจะเป็นเมสันเมาส์นะส่วนสามประสานในแดนหน้า ปีขวาเกมนี้ผมมองว่า น่าจะเป็นเมสันเมาส์มากกว่านะน่าจะเป็นเมสันเมาส์มากกว่านะหรือไม่ก็จะเป็นทางแรดฟอร์ดไปประจำฝั่งขวานะการาโชมายืนฝั่งซ้ายบูโน่จะเป็น playmaker หน้าเป้าจะเป็นใครไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่ลาสมุทฮอยลุนนะยูไนเต็ดเกมนี้ยังไงก็ต้องชนะ นะยูไนเต็ดนะยังไงเกมนี้ก็ต้องชนะถ้าไม่ชนะรับรองเอริกเทนฮากโดนวิจารณ์ยับแน่ๆนะโดยไม่ชนะใครมา4เกมแล้วนะยังไงซะเกมนี้ยูไนเต็ดก็ต้องชนะให้ได้นะย้ำว่าต้องชนะให้ได้เท่านั้นนะขอฟันธงไปเลยแล้วกันว่าไปต่อที่ยูไนเต็ดในราคาครึ่งควบลูกนะผมมองว่าเกมนี้ยูไนเต็ดไม่น่าจะพลาดไปแน่นอนนะฟันธงต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในราคาครึ่งควบลูกเนาะส่วนใคร อยากเข้ากลุ่มทีเด็ด VIP นะก็ @mw98 มาได้เลยหรือจิ้มที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์มาก็ได้อย่าลืมนะเข้ากลุ่มทีเด็ด VIP @mw98 มาได้เลยสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดทีเด็ดฟุตบอลแม่นๆแบบนี้ประจำทุกวันนะครับผม